งานเข้าแล้วพี่น้องงานเข้างานเข้าหยัง <laughs> เปิดน้ำทิ้งไว้หมดคืน เอาแล้วค่าน้ำบ่ต่ำกว่าสองร้อยล่ะ ลืมแหม โอ้ย หมดเลย ปุ่นลงไปหอดปุ่นปุ่น ปานได้สูบน้ำจากทงหน้าขึ้นมาใส่สวนเอาโลด โอ้ย ลืมหยังปานนั้น เพียขึ้นมาหอดเพีย ปุ่น นี่รอบ่ เพีย <laughs> ไหลลงสาพุ่นล่ะ โอ้ ดอกบกม่วงแก้วขมิ้น โอ้ มันลงไปหอดในสาพุ่นอย่ารอบ่ ลืมได้ลืมดีคัก เฮ็ดเวียกหลายอย่างหลายก็ลืม ใส่หน้าใส่หลังก็ลืม บอกนั่นบอกนี่ ฮะ ลืมซ้ำ บ่ต่ำก็สองร้อยอะค่าน้ำบัดที่เนี่ย โอ้ยอิหยังก็สิมาลืมโพดลืมโพ โอ้ยปลาสลิดปลาสลิดขึ้นมา มาชมลมหนาว ลมหนาวเลยเด้อ ลมแห้งพร้อม สิบสี่พย ลมแห้งคักลมหนาว ตีห้าอยู่ค่ะ มาเบิ่งผักที่แปะไว้เมื่อวานนี้ก่อน นางเป็นเช่นไร นาง อ่อนอ้วยซ่วยเหมือนเดิมเหรอ <laughs> อ่อนอ้วยซ่วยเหรอ อืม ต้องปิดอีก สิซื่นแน่ ซื่นแน่แต่ก็บ่ซื่นหลาย โอ้ย ลืมปิดน้ำ บัดนี้ยายสิมา จ่มเด้บัด <laughs> ซอยบ่ได้เด้อข้อยลืม อืมป่าหญ้าเหลือหม้องนี้แล้วบ่ทันได้เอาออก เดี๋ยววันนี้ไปงานขาวดำมาแล้วถึงจะมาจัดการ คิดอยู่เด้ว่าต้องลืมปิดน้ำเมื่อคืนคิดอยู่ ติตองอยู่ พุ่นน่ะ ไหลลงพุ่น